เคลื่อนไหวแล้วกันต์ กันตถาวรประกาศยุติบทบาทคนดังแห่คอมเมนต์ ถูกจับตามองความเคลื่อนไหวอีกรายสำหรับกันต์ กันตถาวร พิธีกรเบอร์ต้นของเมืองไทย ที่ถูกโยงปมบริษัทชื่อดัง มีดาราเป็นพ่อข่ายแม่ข่าย ล่าสุดหนุ่มกันต์ก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว โดยได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ชี้แจงยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการ โดยกล่าวว่า เนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับตัวผมเอง และก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม รวมไปถึงต้นสังกัดและผู้ที่ร่วมงานด้วย จึงขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการ จนกว่าจะมีความชัดเจน และความกระจ่าง และพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อความถูกต้องในกระบวนยุติธรรม ด้านชาวเน็ตก็ได้แสดงความเห็นกันว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ ต้องให้โอกาสเขาชี้แจงก่อน พิสูจน์ความบริสุทธิ์ก่อนไม่ใช่เอะอะก็ด่า อย่างแรกเลยไปพูดในมุมมองของคุณที่โหนกระแสเลย ถ้าคุณใสจริงๆ สังคมจะยอมรับและกลับมาดังกว่าเดิม แต่ถ้าย่องเงียบพาทนายไปหาตำรวจก็จะกลับมาในวงการบันเทิงยาก ให้กำลังใจและรอฟังจากปากพี่กันต์ค่ะ ข่าวที่ว่ารายการถอดพิธีกรจริงเหรอเนี่ย คุณต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วค่ะ สมควรค่ะเพราะออกตัวชักชวนสื่อเยอะสุด ชอบมานานวันนี้รู้สึกผิดหวังในตัวคุณกันต์มากมาย อย่างไรก็ตามก็ต้องรอคุณกันต์ออกมาชี้แจงอีกครั้งค่ะ